สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดา แฟมิลี่ก็พา เอฟ ซี มา อัปเดตนะคะ การรื้อถอนนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ มาช่วงบ่ายนะคะ ก็ใกล้ค่ำแล้วเนาะก็ได้รื้อไม้ออกนะคะ เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว เห็นบอกว่าจะรื้อให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ จักรจั่นก็ร้องทั้งวันนะคะ จักรจั่นก็ร้องทั้งวัน ไม่ยอมหยุดเลยนะคะ โอ้ต้นว่าต้นว่า ส่วนแม่ครัวนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ทั้งวันเลยเนาะ เฮ็ดอีหยังคะนี่
สีเนียงสี
เฮ็ดอีหยังคะนี่
อันอันนั้นแมงมุม ใยแมงมุม
โอ้
เขาเรียกใยแมงมุม
อ๋อเฮ็ด เฮ็ดไปห้อยใส่บุญพระเวทบ่
เอาให้ใช้บุญ อะไร
หอยใจสลาเฮานี่แหละ
เฮ็ดง่ายบ่คะนี่
แต่ยายยังไม่เฮ็ดเรื่องนี่
หมุนเอาหมุนเอาซื่อๆง่าย
ยายบ่มีศีลทางนี้
<laughs> เอาบ่มีคือกันเนี่ย
ว่าท่านจับมันบายน้ำมู
อ๋อ อันนี้สลับสี
โอ้มื้อนี้อยู่คำน้ำกันบ่มัน
อันนี้สลับสีงามเลยเนาะ
สลับสีกะหลงแล้วนี่
ยายอยู่คำน้ำกันมาเฮามัน
อยู่เดี๋ยวเขาคือว่าเขาสิเลิกแล้ว เอ้าเลิกแล้วเหรอ
มันสิเลิกแล้วบ่
เออมันบ่แล้ว
อ๋อ
โอ้
บ่แล้วสิเลิกแล้วบ่คะ
โอ้ยบ่แม่นรำคาญแน่นอน
จ้า
เขาว่าบ่
อืม
มื้ออื่นเขาสิอันเยี่ยมญาติ มื้ออื่นเยี่ยมญาติ
อืมนี่นะคะ ก็ เสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ที่รื้อไม้สีนัวออกนะคะ เห็นลุงช่างบอกว่า เห็นลุงช่างบอกว่า ถ้าเสริมขึ้นไปอีกนะคะ เสริมดั้งขึ้นไปอีก ก็จะสวยแล้วก็จะโล่งนะคะ เดี๋ยว วันนี้ค่ำแล้วนะคะ ก็คงจะไม่เสร็จนะคะ เสร็จไปครึ่งหนึ่งก็เหลืออีกครึ่งหนึ่ง พรุ่งนี้เขาจะมาทำต่อนะคะ นี่แม่ก็แข็งแรงเนาะนั่งได้อยู่เมิดมือเนาะ
ว่าหันนอนดิหั่นน่ะ
บ่
มาวางนี่ก็สีเย็นๆอยู่หันมันผัดพัดลมมา
ผู้เดียวเท่านี้ละเบิดเท่านี้จ้าสิได้ไผมาสานต่อ
แม่อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ยังอยู่ปีนึงก็พอแปดสิบ
ป้า
สี่โมงแล้วเนาะ ข่อยสิบ่ออกไปเฮียนทงอยู่บ้าน
เจ็ดสิบเก้า
ไปลูกข่อยก็สิ
อีกปีนึงก็แปดสิบแข็งแรงมาวัดมาว่าได้อยู่เนาะ อยู่ได้เมิดมือ
จะเฝ้าตายเด้อวัดบ่แล้ว ไม่ว่าแล้วก็บ่ให้ตายเด้อ
<laughs> โอ้ยอายุยืนเนาะเอออายุยืนฮอดร้อยปีพุ่นละเนาะ
ตาย ว่าพอร้อยปีสิบ่ได้อยู่มากบ่บัด มากก็อยู่ตัว
<laughs> อายุยืนฮอดร้อยปีพุ่นละ อันนี้ก็สิล่าเมื่อกันเด้อเบะเด้อ
จ้า
ไปเดี๋ยวลุงก็จะพาเดินทางกลับแล้วนะคะ เพราะว่า เอ่อ จิตอาสาก็จะเลิกแล้วเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถึงจะรื้อให้เสร็จก็ยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่า ยังมีอีกแปรอีกนะคะนี่ยังอีกเยอะอยู่นะคะ ยังอีกเยอะอยู่แต่เขาก็ทำงานได้ไวมากนะคะ ส่วนลุงก็ดูรายละเอียดนะคะดูรายละเอียดว่าจะไปซื้อเหล็ก มานะคะ มาทีไรก็จะมีของฝากของต้อนจากแม่คำน้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะมีอะไรอยู่ในกระสอบนะคะ โอ้โห นี่ วันนั้นนะคะที่ทำขนมหวานแล้วป้า อ่าชอบกินนะคะ ของหวานมันนะคะเผือกนะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ นี่อันนี้คือจักจั่นนะคะของฝากลุงป้านะคะ จากแม่คำน้อยนะคะ แม่คำน้อยก็ดีดีนะคะมาทีไรก็จะมีของฝากของต้อนนะคะตลอดนะคะ นี่คุณยายนะคะ คุณยายที่แข็งแรงนะคะเจ็ดสิบเก้าแล้วนะคะก็จะขับรถไฟฟ้ามาวัด ประจำทุกวันนะคะมาทีไรก็จะเห็นคุณแม่ กลับแล้วบ่แม่
อืมว่าสิกลับอยู่หันสิถาหมู่ไปพุ่นละวะ
โอ้ อ๋อ อันเฮ็ดนะออกแล้วอุ้ยคนละสะอ่อนแล้วว่าออกหลายหลาย
มันไปออกเฮ็ดเพิงเขาตัวน่ะ
นั่นล่ะเฮ็ดเพิ่งข้าวละแซ่บ
เฮ็ดเพิงเขามันก็แซ่บเลย
แซ่บอีเบะหวานแกงก็แซ่บ
เออหวาน คันแม่นแม่นกิโลละสามร้อยก็ก็ซื้อเฮ็ดเพิงเขา
แต่ว่า แมนมันแซ่บ
เฮ็ดพอข่อยบ่มัก
เฮ็ดเพราะมันหยาบเนาะมันแข็งเนาะ
เออข่อยบ่มักเฮ็ดเพิง
อันข้อยเห็นลาวถือมาแล้วอุ้ยข้อยละอยากแกงกินเด้แต่บ้านเฮายังบ่ทันได้ออกเลยเนาะฝนทันได้ตกเนาะ
เออ พุ่นมันตกดี
เอออยู่พุ่นมันตกดีอีหลีน่ะ
อืมมันตกดีมันเป็นจะเฮ็ด ออกอยู่
ไปอีแม่โอ้ยรถกะอันนี่บ่แนวอันใส่มาวัดน่ะบ่
เออเออมองใส่วัดว่า
โอ้คักเนาะ
ดูคือมือนี่เขาบ่ประดิษฐ์ที่แบบนี้
เอาแบบใด
เขาเห็นเห็นบ่น้อยๆเนี่ยบ่มีบ่อนใส่
แม่นอันใหญ่ๆแบบนี้น่ะเนาะ
เอออันนี้แม่
อันนี้ใส่ได้หลายเนาะ
เอออันนี้อันนี้ขึ้นมาที่แรกที่แรกนี่เราเฮ็ดให้ เดี๋ยวนี้เราบ่เฮ็ดแล้วว่า
อ๋อ โอ้ย
มันของแพง อัน
คักเด้นี่ใส่ของก็ได้หลาย
สองหมื่นแปดคนนี้
อันนี้น่ะบ่
เต็งสุด ได้หลายปีแล้วโดนแล้ว
โอ้แม่ก็สำบายเนาะแข็งแรงอยู่ไปวัด
ไปสวนไปหยังยายก็ไปโลดยายก็ขี่เอาแขนตัดไม้ใส่ขี่มา
โอ้
<laughs>
เก่งเนาะ
เอานี่ใส่ในหันมาเลยจริงๆเลย
ไปแม่เมื่อแข็งแรง
อืม
แกงเห็ดกินแล้วแซ่บข่อยยังสิมาซื้อนำเด้ออันนั้นน่ะ
อันเชื่อมันน่ะ
เอออันเสื้อเห็ดน่ะ
คันมีต้นน่ะ
ฮะ
มีต้นมันย่างบ่
ข่อยก็เอาไปใส่กกจิกกกหั่งนั่นแหล้ว
อันถามมันว่ามันออกบ่กูกี่คนห้าง
<laughs> เอาอยู่ภูมันก็ยังออกเนาะ
เออ
เออ อยู่ภูมันก็ยังออกไง
เออ เขาก็เก็บน้ำโคกก็เห็ดอยู่น้ำอันนั้นน่ะกกอกกหยัง
แม่นบ้านบ้านข่อยก็มันมัน
เห็ดเห็ดกอใหญ่มันเก่ามาดิเห็ดกอใหญ่อันแดงๆเออนั่นล่ะมันเอา
บ่เห็ดกอใหญ่น่ะมันต้องปลูกต้นมะกอ อัน
มันเอาเสื้อมาอยู่
อันนี้นะเห็ดเผิ่งเขาอันนี้นะบ้านหมู่ข่อยน่ะฝนตกหลายๆจังอันขึ้นไปเก็บอยู่นำภูน่ะนะ
เออนั่นล่ะอยู่พ้นพิสัยคือกัน ญาติกันพุ่นยามเห็ดเพิงเขาเขาเจ้าเก็บน่ะ
แม่นเห็ดเผิ่งขาวมันออกแล้วมันออกเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ได
เออเออ นั่นล่ะ
เออ
อืม
ข่อยเห็นแล้วอุ๊ยเป็นตาแซ่บกำลังออกพอดีแล้วว่าออกหลายหลายแล้วว่า
อืม
เลาสิมาเฮ็ดแนวข่อยยังสิมาซื้อนำเลา
เออเออ มันเอามาใส่ถังไว้
ค่ะ
ให้เขาเฮ็ดเฮ็ดเสื้อไว้ อันอันเฮ็ดละโงกแดงญี่ปุ่นมาเก่ามาแล้ว
โอ
เฮ็ด้ใส่ถังไว้แล้ว
ใส่ถังแล้วมันมันหมักไว้เป็นเดือนพู้นบ่แม่
เออพุ่นละฮอดยามเขาสิเอาลงมันฝนตกแน่
อ๋อแบบว่าฝนตกฝนลงหลายๆแล้วเราจั่งเอาลงเนาะ
พุ่นละ เออ วันนี้เอาลงแล้วก็ให้มันอยู่ซั่นล่ะอย่าไปห้นห้วยเอานั่นมาห้วยอันนี้มาห้วยเด้ มันสิเสื้อมันตาย
เอาลง เราเอามาผสมกับอันนั้นบ่ผสมกับอัน
คันบ่มีขี้มันก็เอาใส่โลดราดน้ำกกอันห่มกกไม้กกหยังซิดซิดไปเทไปโลด
เทไปโลดเนาะ เออ
ข่อยนั่นว่ามันสิเบิดฝนข่อยก็เอา อันนั้นมาข่อยก็ก้นหลุมแล้วข่อยก็เทถมไว้ข่อยย้านเชื้อมันตาย
จ้า
ก็ข่อยสิเฮ็ดได้
ข่อยก็สิไปหดๆไว้ตามกกจิกกกหั้งแถวยมมาอัน
เออลูกข่อยก็บ่ให้รู้จักหรอกข่อยลงไปเฮ็ดบัดนี้บาดมันไปสิไปฟีดงาอืมมันลงกันหน้าว่าซั่น
เถียงน่ะ
ไปไปเห็นเห็ดบัดนี้แล่นเข้ามาเอากระตาเจ้าไปปลูกเห็ดไว้บ่เออ
<laughs>
<laughs> โอ้ยไปเบิ่งเด้อแต่สะอ่อน
เออ
ยายก็ลืมมาแล้วว่าซั่นดอกบ่บ่ได้นั่นล่ะคันสูว่าไปเห็นไปแก้ถิ่มเบิดเด้อ
คือสิคักเนาะแก่ถิ่มมันก็เป็นเชื้ออยู่หั้นล่ะเนาะมันก็ขึ้นมาอีกอะเนาะ
เออเออ เป็นเสื้ออยู่หั่นล่ะ
อื ย คันไปเห็นเห็ดดีใจแท้เดะเนาะ เราไปเก็บอยู่เทิงภูน่ะยากแท้
โอ๊ยดีใจ เอาแม่ไป อั่น เบิ่งวิธีปลูกวิธีหยังไลฟ์สดไลฟ์หยังพู้นตั่วลูกชาย
อ๋อ
ซุมเขาเหลียวเห็น อั่น ซุมหมู่สามหมู่หยังเขามาเว้าให้ฟัง โอ๊ย ข้อยสะออนเจ้า <laughs> สะออนเจ้าไลฟ์สดเห็ดกับเจ้าอยู่นำกัน
แม่นนั่นล่ะสะออนอีหลีนั่นล่ะ เราไปเก็บอยู่เทิงภูน่ะญาดกันแท้เดะเนาะ
เออ ญาติกันล่ะ
ญาดกันแท้เด้อ เราไปหาอยู่เทิงภูน่ะ ฮะเอิ้นลุงเอิ้นหยังน้อนี่ ซดร้อนร้อนเนาะ แกงเห็ด
อืม
แกงเห็ดซดร้อนร้อนแซ่บนั่นแหล้ว
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ ทีมจิตอาสาก็เลิกแล้วนะคะ เราก็จะกลับเหมือนกันค่ะ
อืม
ลุงกำลังคุยธุระอยู่
มื้อใดเพิ่นสิมาซื้อเหล็กอยู่บ่
ฮะ
เพิ่นสิมาซื้อเหล็กมื้อใด
อ่า ยังบ่รู้อยู่ค่ะ เดี๋ยวต้องถามเพิ่นก่อน
บ่ ได้ยินว่าเพิ่นเว้ากันว่ามื้อวัน วัน มื้อวันจันทร์บ่หรือมื้อวันอังคาร
ค่ะ
เพิ่นว่าสิมาสิพาไปซื้อเหล็กว่าซั้น
ค่ะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ